อีกหนึ่งเรื่องเป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือเช่นเดียวกันเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมค่ะเป็นการช่วยแบบเชิงรุกนะคะก็นำผู้ค้ามาทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากับเกษตรกรก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่จะช่วยแก้ไขปัญหาผลผลิตกระเทียมราคาตกต่ำได้ค่ะ ที่หอประชุม แปดสิบ พรรษาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องประชุมวางแผนเชิงรุกรองรับการแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกระเทียมเนี่ยนะคะพร้อมกันนั้นค่ะก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลการผลิตกระเทียมที่จะออกสู่ตลาดในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์มีกระเทียมสดประมาณ สองแสนสามหมื่น ตันบริโภคภายในประประเทศ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตันค่ะเป็นกระเทียมนำเข้าตามข้อตกลงอีกประมาณ หกหมื่น ตันโดยกระทรวงพาณิชย์เป็นห่วงว่าผู้ปลูกกระเทียมจะได้ราคาไม่ดีเท่าที่ควรนะคะเนื่องจากกระแสข่าวก็มีการตกเขียวกระเทียมสดล่วงหน้าในราคากิโลกรัมละ แปด บาทจึงได้มีการนำภาคเอกชน แปด บริษัทค่ะมาทำสัญญาซื้อขายกระเทียมสดล่วงหน้ากับเกษตรกรผู้ปลูกกระเทียม แปด กลุ่มในราคากระเทียมสดกิโลกรัมละ สิบสามบาทห้าสิบสตางค์เป็นราคาชี้นำตลาดในฤดูการผลิตครั้งนี้ค่ะ
ที่จะให้มีการบังคับใช้กฎหมายโดยเข้มงวด โดยเฉพาะปัญหาการลักลอบนำเข้ากระเทียมจากต่างประเทศเข้ามา ซึ่งวันนี้ก็ได้มีการสั่งการให้ทั้งกรมศุลกากรตำรวจและฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องได้เคร่งครัดในเรื่องของการแก้ปัญหาลักลอบการนำเข้า โดยผมจะนำเรื่องนี้เข้าไป เรียนให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบอีกครั้งหนึ่งในวันอังคาร เพื่อให้ท่านนายกได้สั่งการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเพื่อแก้ปัญหาการลักลอบนำเข้ากระเทียมต่อไปด้วย
สำหรับมาตรการระยะยาวครับจะได้พัฒนาคุณภาพผลผลิตโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับจะเป็นผู้ผลิตและก็ผู้ดำเนินการพัฒนาพันธุ์กระเทียมให้กระเทียมไทยนะครับเป็นกระเทียมที่มีคุณภาพเรียกได้ว่าใหญ่ง่ายดีคือกีบใหญ่แกะง่ายและมีคุณภาพดีรสชาติดีและเร่งรัดการส่งเสริมการปลูกกระเทียมออร์แกนิกและเปิดตลาดออฟไลน์และออนไลน์ครับส่งเสริมการนำกระเทียมไปสร้างนวัตกรรมทางอาหารเพื่อเพิ่มมูลค่าโดยเร่งรัดให้อย.ครับออกใบอนุญาตให้กับนวัตกรรมเหล่านี้ต่อไปครับ
ค่ะก็ถือว่าน่าจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ดีนะคะเหมือนที่บอกว่าอยากจะให้เป็นโมเดลน่าจะเป็นได้เลยคือบางครั้งพี่น้องเกษตรกรปลูกแล้วไม่รู้จะขายกับใครตอนนี้คือนำผู้ค้ามาเจอกันเลยแล้วทำสัญญาล่วงหน้าเลยพี่น้องเกษตรกรสบายใจปลูกมาแล้วเนี่ยมีที่ขายมีคนรับซื้อแน่นอนนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับก็